สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับว่าตัวสเปคงานนะครับที่ได้นะครับ หมายความว่าเวลาที่ท่านลงระบบชั้นหินไปแล้วนะครับ เราจะตรวจสอบสเปคยังไงนะครับ ถ้าท่านไม่ตรวจสอบนะครับ คือของเราเนี่ยเรามั่นใจเพราะว่าเราทำทุกสนามเรามั่นใจว่าสเปคที่ท่านได้เนี่ยมันเต็มแล้วก็มากกว่าที่มากกว่าที่คุยไว้ระบบระบบชั้นพื้นฐานเนี่ยสิบเซนเดี๋ยวมาดูนะครับ ระบบชั้นพื้นฐานสิบเซน ว่าที่เนี่ยนะครับหรือหลาย ๆ ที่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกที่เลย ว่ามันได้จริงไหมนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงนะครับหนึ่งท่านโดนฟันหมายความว่าราคาสูงสเปคไม่ได้นั่นคือโดนฟัน อย่างที่สอง เอ่อราคาต่ำก็โดนลดสเปคนะครับ แต่ถ้าราคาสมเหตุสมผลนะครับ อย่างที่เราทำนะครับ ได้เกินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าวิธีการตรวจสเปคตรวจยังไงอ่ะเชิญครับ มาดูช่างมา นี่นะครับเป็น พื้นที่ที่เราปรับเนี่ยนี่เหลือรายละเอียดครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็คือสเปคที่เราลงไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสเปคสิบเซนนะครับ วิธีการเช็คสเปคนะครับ อันนี้คือปรับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเติมมันนิดหน่อยนะครับ วิธีการขุดขุดเลยครับ ขุดนะครับกำหนดจุดขุดเลยนะครับสอง ห้า สี่ สาม สี่จุดห้าจุดขุดไปเลยครับ ขุดให้สุดเลย นะครับ ขุดขุดให้ถึงชั้นหินหินสองเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวกบใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปบแล้วบดอัดใหม่อ่านะครับ นี่นะครับ นี่ยันถึงหินสองแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้ขุดยันถึงพื้นดินอันล่างเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วเราก็ วัดสเปคกันเลยนะครับอ่า นี่วิธีการเช็คสเปคนะครับ ก็คือแฟร์ทั้งเจ้าของแฟร์ทั้งคนทำงานด้วยนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ย แค่หินเกล็ดนี่ก็เกือบสิบเซนแล้วครับ เพราะว่าระดับมันพื้นเดิมเนี่ยมันมันมีเอียงต่ำอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยจัดการให้ลูกค้าหมดอ่ะนี่นะครับ ถึงพื้นล่างแล้วนะครับ นี่ถึงพื้นล่างแล้วอ่ะดูนะครับ เดี๋ยวให้ช่างวัดนะครับ เต็มเต็มนะครับ จาก พื้นล่างถึงข้างบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องกลับกล้องนิดนึง นะครับโอ้โหเกือบ เกือบสามสิบเซนนะครับนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่คือสเปคที่เราให้เต็มๆนะครับ แต่ที่คุยกันไว้คือสิบเซนนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ต่ำนะครับ นี่เราก็ใส่ให้สามสิบเซน มีทั้งหินสองนะครับ แล้วก็หินเกล็ดดูนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากบอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับ อันนี้ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ทำสนามเนี่ยสามารถ สามารถเช็คเช็คได้เลยนะครับ ว่านี่คือ เอ่อ ไม่ over spec หมายความว่าราคาสูงได้สเปคน้อยนะครับ ราคาน้อย ราคาต่ำ โดนลดสเปคอีกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราจะชี้ให้ดูว่าไอ้ที่เราคุยเรื่องราคาคุยเรื่องสเปคกันเนี่ย นะครับ ท่านได้เต็มๆอย่างที่ท่านได้นะครับ ไม่ใช่ว่า โอ้ยเพอนั่นเสร็จแล้วราคานะครับ ต่ำแล้วก็ไปลดสเปค ระบบที่ใช้มันก็จะไม่ได้ผลนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ นี่นะครับ เราทำกันแบบเต็มๆจุกๆนะครับ ไม่ ไม่มานั่งกักสเปค ไม่มานั่งลดสเปคกันนะครับครับ คุยยังไงได้อย่างนั้นนะครับ ได้เกินด้วยนะครับ บางจุดนี่ สามสิบเซนอย่างที่เห็นนะครับนะครับ โอเคนะครับ บางที่นะครับ ถ้าต่ำสุดเนี่ยก็ประมาณ สิบห้า เซนไปแล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมหญ้าไม่รวม หญ้าด้วยนะครับหญ้านี้ขึ้นมาอีกห้าเซนนะครับ นี่นะครับก็บอกกันไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ยทำไมเราราคาประมาณนึงแล้วสเปคเราให้เต็มๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ